สวัสดีค่ะ วันนี้อุ้มแซบนัวนะคะ กับภารกิจแจกฟรีไก่อบเกลือชมพูฮิมาลายันเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย วันนี้นะคะ เราเจอผู้โชคดีแล้วค่ะ ว่าใครจะได้กินไก่อบเกลือชมพูฮิมาลัยที่อร่อยเลิศมาก อันนี้ คือกล่องที่จะส่งความแซ่บนัวให้กับผู้โชคดีนะคะ เดี๋ยวตามอุ้มมาค่ะ ตามอุ้มมานะคะ คุณลุงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตคุยด้วยนิดนึง แอบวางข้างล่างนิดนึงนะคะ ตอนนี้อุ้มพบผู้โชคดีแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะ คุณลุงสวัสดีค่ะ คุณลุงขออนุญาตสัมภาษณ์คุณลุงนิดนึงเนาะ
ครับ
เออโอเค ที่นี่อยู่กันกี่คนคะคุณลุง
อยู่คนเดียว
อยู่สองคน
คนเดียวครับ
คนเดียว ตรงนี้เป็นใครพัก
ผมนี่แหละ
คุณลุง คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อ ชื่อลบครับ
คุณลุงลบ
ครับ
อ๋อ คุณลุงพักตรงนี้เป็นที่ของคุณลุงเองไหมคะ หรือว่า
ไม่ไม่ใช่อาศัยเขาอยู่
อาศัยเขาอยู่โทษนะคะ
มันปลูกมันปลูกดีไม่ได้อะเจ้าของไม่ให้
ปูดดีไม่ได้ เห็นก่อไฟอยู่กำลังทำกับข้าวหรือเปล่าคะ
ครับ
วันนี้ได้อาหารกินอะไรตอนเย็นกับข้าวเย็นวันนี้
ไข่
ไข่
ไม่ไข่ก็มาม่าคนเดียว
ไหม อืม
ลูกหลานมันอยู่ไกลเขาไม่ค่อยมา
ค่ะ คุณลุงชื่อ คุณลุงอำนวยกับคุณลุงรบเป็นเป็นญาติพี่น้องกันไหมคะ
ไม่ใช่เป็นคนบ้านเดียวกัน
เป็นคนบ้านเดียวกันแต่คุณลุงคุณลุงรบอยู่ที่นี่
ครับผม อยู่คนเดียวอ่ะ
อ๋อ อยู่คนเดียว
เนี่ยอยู่คนเดียว
แล้วหนูถามนิดนึงค่ะ คุณลุงทำทำงานอะไรเอ่ย
อาชีพก็รับจ้างแล้วถึงวันปูกระตักน้ำใส่ถาดปู
ใช่ ตักน้ำใส่ถาดปู
ครับ
ได้ค่าแรงวันเท่าไหร่คะลุง
เรียนเก่งอ่ะ ไม่ถึงสองร้อยร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบบาท
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบบาทต่อวัน
ต่อหนึ่งวัน
วันหนึ่งนี่งานกี่ชั่วโมงคะที่ทำ
ก็ทำไปหกโมงก็กลับเราเที่ยง
หกโมงเช้ากับเที่ยง
ไม่เที่ยง ไม่ก็บ่ายหนึ่งโมง
อ๋อ อันนี้คือพักคนเดียว
ครับ
แล้วญาติพี่น้องเราไปไหนหมด
อยู่ระยอง
อยู่ระยอง
ครับมันอยู่ไกลกัน
อ๋อแล้ว
เขาอยู่ระยองเราอยู่พะลา
แล้วคุณลุงทำคือมาอยู่ตรงนี้นานหรือยังคะ
อยู่มาสามสิบกว่าปีนะเฮียนะ
สามสิบกว่าปี
ว่าไม่สามสิบอะอยู่มาห้าสิบก็หกสิบปีแล้ว
ที่นี่
ครับผม
อ๋อ แล้วเขาคิดค่าใช้จ่ายค่าเช่าที่ค่าที่อะไรไหม
ไม่ได้คิดเราอาศัยเขาอยู่
ไม่ได้คิด
ขนำเราก็ต้องปลูกเองเขาเคยบอกจะปลูกบ้านให้
อืม
แต่เขาไม่ปลูกให้ครับ
ค่ะ แล้วน้ำไฟใช้ยังไงอะคะ
อาศัยไฟทางน้ำไฟไม่มีเลย
อ๋อ อันนี้ไฟ อันนี้ไฟ ไฟตรงนี้
ไฟเนี่ยไฟหลวงเนี่ยอาศัย
ไฟหลวง
เดี๋ยวเวลาหกโมงไฟมันจะติด เราก็อาศัยแบบอาศัยให้ค่ายเขาออกแล้วก็ดูไฟทางเอา
อ๋อ อ๋อ ใช้ไฟทางดู
ครับ
แล้วน้ำล่ะคะ
น้ำอาบมีชลประทาน
อ๋อมีน้ำมีตรงนี้แต่ไม่ใช่ประปาใช่ไหมลูก
มันมี ไม่ใช่เลย
แล้วน้ำเป็นน้ำบาดาลหรือเปล่า
มันเป็นน้ำคลองชลประทาน
อ๋อ
ลำบากครับหนูลำบากมาก
ค่ะแล้วช่วงโควิดนี้มีผลกระทบอะไรกับคุณลุงไหมคะ ช่วงโควิดเนี่ย
ไม่มีหรอกแต่เงินไอ้เงินโควิดเขาได้กันไม่เคยได้เลย
อ๋อเงินที่รัฐช่วยไม่เคยได้เหรอคะ
ไม่เคยได้เลยสั่งห้าพันนี่จะให้สามพันนี่แล้วก็ไม่เคยได้เลยสักบาทสักสลึงไม่เคย
อืม
เพราะเราทำไม่เป็นไงเขาตัด
ค่ะใช้มือถือเป็นไหมมือถือ
เขาตัด เป็น
มือถือเป็นมีมีเบอร์อยู่ใช่ไหมแต่ว่าส่งเข้าไปไม่ทัน
ไม่ได้ของเรามันไม่มีไอ้นี่เขาเรียกไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรเป็นแบบโทรศัพท์กดๆเฉย
อ๋อไม่มีอินเทอร์เน็ต ค่ะ
ๆไม่ได้เลยไม่เคยได้อะไรเขาหรอกจากหลวงอ่ะ
อืม
ที่เทศ
หนูขับ
ที่เทศบาลเขาก็แจกถุงยังชีพอะไรไม่เคยได้หนู
อ้าวไม่ทันเขาหรือยังไงถุงยังชีพ
ไม่เคย เขาไม่ให้ไม่ให้เราก็ไม่เอา
อายุยังไม่ได้
คือไม่มีที่อยู่
อายุยังไม่ได้
อ๋ออายุยังไม่ได้คุณลุงอายุเท่าไหร่คะ
ผมตอนนี้ห้าวันเนี่ยปีนี้ห้าเก้าแล้ว
ปีนี้ห้าสิบเก้า
ปีขานศูนย์ห้า
เอาเอาแสดงว่าให้หกสิบขึ้นไป
หกสิบถึงจะได้ครับ
อ๋อ คือหนูผ่านมาเห็นคุณลุงก่อไฟเลยคิดว่าน่าจะทำกับข้าวเย็น
ทำแล้วครับเนี่ยตุ๋นไข่นี่ไงเตา
อ๋อ ขอดูได้ไหมว่าทำอะไร
เนี่ยตุ๋นไข่อันนี้ไม่เปิด
คุณลุงทำตุ๋นไข่นะคะ
นี่แค่นั้นแหละคนเดียวกินกินคนเดียวครับอ่ะ
อ๋อ
แค่นั้นแหละครับ
โหอันนี้ไข่กี่ฟองคะคุณลุง
อันนี้สองฟองครับ
สองฟองอยากกินกับคุณลุงรบด้วย
กินคนเดียวครับ
อ๋อกินคนเดียวแล้วข้าวล่ะคะ
ซื้อมา
อ๋อข้าว
สิบบาท
สิบบาท
<laughs> แค่นั้นแหละครับไม่ไม่ได้มีอะไรหรอก
อืม
นะลำบากตอนเนี้ย ตอนลำบากตอนนี้ว่าเราเราเจ็บเราป่วยเราไข้อะ
แล้วถ้าไม่สบายไปตรวจที่ไหน
ไปที่อนามัย
อนามัยที่ใกล้บ้านตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
อืมแล้วเสียค่าใช้จ่ายไหมคะลุง
เขาก่อนมันใช้โลกสามสิบเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันใช้ไม่ได้เราต้องใช้จ่ายด้วยเงินเอง
อ๋อใช้บัตร
มีบัตรไม่ใช่ไม่ได้เขาใช้ได้
อ๋อ
สามสิบอ่ะยังใช้ได้อยู่บัตรอ่ะ
อืม
อ๋อ
ประชาชนอ่ะใช้บัตรประชาชนอย่างเดียว
อ๋อ
ผมยังไม่ไปบัตรประชาชนอย่างเดียว
ค่ะ แล้วป่วยบ่อยไหมเนี่ย
ปีป่วยหนครับ <laughs> ปีละหนถ้าลมลงเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ช่วงหน้าหนาวอ่ะถึงจะเป็น
โอเคพอดีหนู หนู เปิดร้านอาหารชื่ออุ้มแซ่บนัวนะคะคุณลุงรู้จักไหมร้านตำยำทุกอย่างยี่สิบบาทหน้าตรงกันข้ามปั๊มปตท
รู้จัก
รู้จักจากไหนคะ
<laughs> รู้จักจากไอ้ สถานีของ
ปตท
วิทยุอ่ะ เคยได้ยินร้านเนี้ย <coughs> แต่ยังไม่เคยเข้าไปกินเนาะ
อ๋อไม่เป็นไรวันนี้คือร้านหนู
<coughs>
มีเมนูเด็ด คุณลุงเคยได้ยินไก่อบเกลือชมพูฮิมาลัยไหมคะ
เคยเคยได้ยิน
เคยได้ยินไหมเคยยินได้ยินจากที่ไหน
คนที่เขาไปกินกินกันเนี่ยแล้วเขาก็มาเล่าฟัง
อ๋อ คือคนที่เขาไปกินแล้วแล้วพูดให้คุณลุงได้ได้ยินใช่ไหมร้านหนูนี่แหละ
ครับ ครับ
เพราะเราเป็นร้านแรกร้านเดียวในประเทศไทย
ครับ
ที่เราใช้เกลือชมพูฮิมาลัยทำอาหารคุณลุงรู้จักเกลือชมพูฮิมาลัยไหม รู้จักไหมคะ
รู้จัก เคยเคย
อ่ะ มันเป็นยังไงอะเกลือ
แต่ไม่เคยเห็นแต่เคยรู้จัก
อ๋อรู้จักแต่ไม่เคยเห็นอ่ะหนูให้ดูก่อน อันนี้
อ๋อเรื่องอะไร
นะคะ อันนี้คือเกลือชมพูฮิมาลัยตาแบรนด์อุ้มแซบนัว คือหนูเป็นเจ้าของแบรนด์เนาะ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้ นี่คือเกลือชมพูฮิมาลัย คุณลุงเอามือมาค่ะ โอเค นี่คือเกลือชมพูฮิมา ผลึกมันจะเป็นสีชมพู อันนี้คุณลุงลองดูไหม อ่ะ คุณลุงลบดูนะคะ อันนี้คือผลึกเกลือชมพู คุณลุงลองชิมเม็ดเกลือก่อน ลองชิม ลองชิม รสชาติมันเป็นยังไงคะ
มันเค็มๆนิดๆนะ
อ่า ความเค็มมันจะเค็มน้อยกว่าเกลือทั่วไปใช่ไหม
น้อยแบบ อืม ครับผม
อ่า ความเค็มน้อยกว่าโซเดียมจะต่ำนะคะ มันเป็นเกลือที่หนูนำเข้ามาจากประเทศปากีสถาน จากเทือกเขาหิมาลัยนะคะ
อืม
ก็สมัยก่อนเขาเชื่อว่าคนที่จะได้ใช้เกลือนี้คือกษัตริย์วรรณกษัตริย์คือพวกมีตังพวกขุนนางกษัตริย์
อ่า
แล้วราคาแพงมาก แต่หนูเอามาทำอาหารให้ ให้ ลูกค้าในเขตอำเภอบ้านฉาง ทาน แล้วก็อำเภอใกล้เคียง โดยทุกเมนูของหนูนะใช้เกลือนี้ คือเรามองว่าเกลือนี้มันดีต่อสุขภาพ อย่างที่คุณลุงชิม ความเค็มมันน้อยกว่า
อืมเค็มนิดนะ
ความเค็มมันน้อยทำให้เราหลีกเลี่ยงจากการเป็นโรค
อืม
ขาวเค็มกว่า
หัวใจความดันเบาหวานไตอะไรอย่างเงี้ย คือมันดีต่อสุขภาพ อันนี้ หนูมอบให้คุณลุง อันที่หนึ่งนะคะ ให้คุณลุง ราคาขายที่ห้างเนี่ย ไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าร้อย
ครับ
ไม่ต่ำกว่าร้อย แต่ที่ร้านหนูขายขวดละสามสิบเก้าบาท สามขวดร้อยนะคะ อันนี้หนูให้คุณลุงอันที่หนึ่ง
อืม
นะคะ คุณลุงไม่เป็นไร แต่ที่เด็ดกว่านั้น คุณลุงกำลังจะกินข้าวเย็นใช่ไหม
ครับผม
เหรอ ไม่รู้น้ำรถเนี่ยเอาละ
อืม กำลังจะกินข้าวเย็นเนาะ
นี่ นะ
มันลำบากนะอยู่คนเดียวอ่ะ
หนู
<laughs> ไม่ได้สบายอะไรหนูเอ้ย
<laughs> หนูมี
นะ
ความแซ่บนัวมาให้คุณลุง
ครับ
นะคะ คุณลุงเคยกินไก่อบเกลือเป็นตัวๆไหมคะ
ไม่เคยคนจนไม่มีเงินซื้อหรอกครับส่วนมากก็จะอาศัยกินพวกปลาตามทะเลที่มันติดอวนปูมานอกจากตะไคร่แล้วเราก็มาทำกับข้าวกินนะ
อืม คือวันนี้ หนูเห็นคุณลุงกำลังจะทานข้าวพอดี
ครับ
หนูก็มีเมนูพิเศษมาให้คุณลุง ร้านหนูทำไก่อบเกลือชมพูฮิมาลายันนะคะ เป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ
ครับ
หนู ไม่มี อะไรนอกจากจะมอบความแซ่บนัวให้คุณลุง แล้วก็แจกไก่อบเกลือตัวนี้
ครับ
ซึ่ง หนูตั้งใจเอามาให้คุณลุงนะคะ
ครับ
อันนี้หนึ่งตัวราคาขายที่ร้านตกหนึ่งร้อยหกสิบบาท คุณลุงเห็นเกลือชมพูเมื่อกี้ไหมคะ
เห็นครับ
หนูใช้เกลือเนี่ยในการอบไก่ เพื่อให้ไก่เนี่ยอร่อยแล้วนุ่ม นะคะ อันนี้เดี๋ยวคุณลุงลองทานก่อน ทานทานเลย หนูอยากรู้ว่าอร่อยไหม อันนี้สดๆเลยค่ะ ลองลองชิมดูนี่น้ำจิ้มสามรส คุณลุงรบทานด้วยกันค่ะ
เห็นไหม
มาแล้วทานเร็ว
อืมอร่อยมากเลย
หนูจะมีสูตรเฉพาะของหนูนะคะ
อร่อยมากครับ
อันนี้ใช้ไก่หนึ่งตัวหนึ่งตัวเลยนะคะ น้ำจิ้ม
อร่อยมากครับ
ไก่อบเกลือชมพูฮิมาลัยค่ะ นะคะ อันนี้ คุณลุงคุณลุงรบกินด้วยกันนะ
ลุงนวยลุงนวย
โอเค
ลุงนวยมา
อ่ะ อันนี้หนูขอมอบให้คุณลุงเลยค่ะ ไก่อบเกลือชมพู ยังไม่พอนะคะ คุณลุงยังไม่พอคุณลุงจับด้านนี้นิดนึง อันนี้ ถ้าจะกินไก่มันต้องมีข้าวเหนียว
ครับ
เนาะ
ครับ
อันนี้คือ ข้าวเหนียวอัญชันนึ่งเกลือชมพูฮิมาลัย นี่ดอกอัญชันแท้นะคะไม่ได้ใส่สี
ครับ
ส่วนอันนี้เป็น ข้าวเหนียวใบเตยนะคะ
ครับ
นึ่งเกลือชมพูฮิมาลัยเหมือนกัน คุณลุงลองดมกลิ่น หอมไหม
อืมหอมครับ
หอมกลิ่นใบเตยแท้นะคะ
ครับ
อันนี้ซึ่งเป็นคือหนูจะเป็นแนวรักสุขภาพ
ครับ
คุณลุงรบต้องทานด้วยกับด้วยกันนะคะ เยอะเลย
ลุงนวยมา
อ่า มื้อเย็นยังไม่หมดค่ะ ส้มตำ จะต้องมีถ้ากินกับไก่
ครับ
อันนี้เป็นส้มตำปลาร้า
ครับ
ปลาร้าของหนูก็เด็ด นะคะ อันนี้เป็นชุดแบบแยกเซตนะคะ อันนี้ส้มตำปูปลาร้านะคะ ส่วนนี้ ตำไทย แยกเส้นให้ต่างหาก
ครับผม
นะคะ มื้อเย็นนี้ โอเค หนูมอบให้คุณลุงนะคะมอบให้คุณลุงทานทานเยอะๆนะคุณลุงนะ
ครับผม
แล้วก็ ปลาร้าที่หนูใช้ตำเป็นปลาร้าแบรนด์อุ้มแซ่บนัวนะคะ
ครับ
ก็ใช้ทำอาหารได้นะลุงนะ
ครับ
ทำน้ำพริกได้หมดทำส้มตำก็ได้เผื่อคุณลุงอยากทาน หนูมอบให้คุณลุงค่ะ ขอให้คุณลุงสุขภาพดี มีความสุข
อ่าครับ
โรคภัยไข้เจ็บไม่ต้องเบียดเบียนนะลุงนะ แล้วก็ขอให้คุณลุง
อ่า
อายุมั่นขวัญยืนนะคะ
ครับ
หนูก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณลุงผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ ทั้งในเรื่องของ สุขภาพ โรคระบาดในตอนนี้โควิด สิบเก้า หรือว่าทุกอย่างขอให้คุณลุงมีความสุขนะคะ
ครับ
แล้วก็ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
คนจนลำบากหนู จริงๆลูกหลาน
ช่วยสู้ๆค่ะ เดี๋ยวมันจะผ่านไปค่ะคุณลุง
ครับ
วันนี้อุ้มแซบนัวนะคะ กับภารกิจแจกไก่อบเกลือชมพูฮิมาลัยเจ้าแรกเจ้าเดียวของประเทศไทย รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ให้กำลังใจพี่ๆน้องๆที่เขายังมีความ ทุกข์แล้วก็ ประสบปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจเอ่ยหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นสิ่งนี้ไปด้วยได้ไป ได้ด้วยดีนะคะ แล้วมันจะผ่านไปเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ สู้ๆนะคะ
หนูหวัดดีปีใหม่นะขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอทำอะไรให้ร่ำให้รวยป๋าด้วยนะ
ค่ะ ค่ะเช่นกันค่ะ
ขอให้ร่ำให้รวยทำอะไรนะ
ค่ะคุณลุง
ไม่มีอะไรมอบให้เราคนจนหนู
ไม่เป็นไรคุณลุง
ก็กินแต่ละมื้อมื้อก็ลำบากก็หนู
หนู
ลำบาก ลำบากมาก
ก็
ยิ่งเป็นโควิดเนี่ยไปไหนไม่ได้เลย ข้าวที่ออกจะไปซื้อก็เอาต้องไปซื้อเช้าแล้วไม่กินเย็น
ค่ะ
แล้วช่วงหกโมงไปไหนไม่ได้แล้วเขาจับ ก็ต้องอยู่กันแบบเนี้ย
อืม
ถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวต้องก่อไฟเนี่ยหกโมงก็ต้องมาก่อไฟ นั่งผิงอยู่เวลาสัก สองทุ่มก็เข้าหนำนอน
ช่วงนี้หน้าหนาว
อ่า
อากาศเย็นขึ้น
โอ้ลำบากไปไหนมาไหน
ผ้าห่มคุณลุงก็ไม่มีนะคะ
ไม่มีอ่ะ
รักษาสุขภาพนะคะคุณลุง
อืมเนี่ยต้องแบบเนี้ยหนู
หนูเป็นกำลังใจให้ค่ะเดี๋ยวหนูหาผ้าห่มมามอบให้คุณลุงเนาะ
อืม ครับ ครับ
สู้ๆค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูลาแล้วนะคะคุณลุง
อืม อ่าอ่าโชคดีนะเออ
โชคดีนะคะคุณลุงค่ะ
ครับ เออให้ร่ำให้รวยกันทำอะไรกิจการนะ
<laughs>
ให้มันมีที่สุขป่ะหนูว่า
ค่ะ เช่นกันค่ะคุณลุง
อืม
งั้นแล้วหนูกลับก่อนนะคะ
อ่าแล้วโชคดีนะ
สวัสดีค่ะ